안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Nude Challenge นั่นเองนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอใหม่ซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอที่บอกเลยนะครับว่าแฟนคลับของสาวๆค่าย Cube Entertainment เนี่ยจะต้องปลื้มอกปลื้มใจกันอย่างแน่นอนเมื่อได้เห็นโมเมนต์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องร่วมค่าย Cube Entertainment นะครับนั่นก็คือ (G)I-DLE ที่ส่งตัวแทนมาสองสาวนะครับ minnie แล้วก็ miyeon นะครับที่มาเต้น Challenge เพลงนูดนี้ร่วมกันกับรุ่นพี่ร่วมค่ายนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง Kep1er นั่นก็คือยูจินนั่นเองในตอนนี้นะครับ (G)I-DLE Official เนี่ยก็ได้ลงคลิป Nude Challenge ที่สาวๆ (G)I-DLE แล้วก็ยูจินนั้นเนี่ยได้เต้นร่วมกันนะครับ (G)I-DLE ส่งตัวแทนมา miyeon แล้วก็ minnie สองสาวผมบลอนด์มาเต้นร่วมกันกับรุ่นพี่ผมดำสีเข้มมากๆเลยนะครับยูจินเต้นแบบเป๊ะมากๆไม่รู้ว่าต้องไปเรียนกันมาตั้งแต่ตอนไหนหรือว่าสอนกันสดๆร้อนๆที่ตรงนั้นเลยหรือเปล่าแต่ว่าเต้นเป๊ะมากๆเคมีเนี่ยเข้ากันลงตัวสุดๆนะครับก็อย่างว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ร่วมค่ายกันมาก่อนใน Cube Entertainment นะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่ายูจินนั้นจะเดบิวต์อีกครั้งในวง Kep1er ก็ตามแต่ว่าทั้งสามคนแล้วก็ไอดอลทุกคนเลยเนี่ยก็ยังคงสนิทสนมและก็ยังคงรักใคร่กลมเกลียวกันมากๆเลยกับยูจินแล้วก็สมาชิกทุกคนใน ซี แอล ซี แฟนๆเนี่ยออกมาคอมเมนต์แล้วก็มาพูดถึงกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่าคิดถึงโมเมนต์ระหว่างสองวงนี้มากๆเลยและก็ยังมีที่บอกว่าบนเวทีนั้นทั้งไอดอลแล้วก็ยูจินเนี่ยก็ทักทายกันตลอดเคารพซึ่งกันและกันอยู่เสมอนี่คือความน่ารักของรุ่นพี่รุ่นน้องและก็ยังมีนะครับที่บอกว่ายูจินเต้นเก่งมากๆเต้นเพลงนูดได้เป๊ะสุดๆไปเลยแถมแฟนๆเนี่ยยังเรียกร้องขอกันอีกนะครับว่าอยากให้ไอดอลเนี่ยวนๆไปหาเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ใน Kep1er เนี่ยมาถ่ายร่วมกันด้วยใน Nude Challenge ชวนทุกคนใน Kep1er เนี่ยมาเต้นร่วมกันใน Nude Challenge นี้ไปเลยหรือว่าสาวๆไอดอลเนี่ยจะไปเต้นให้กับเพลง V Fresh ของสาวๆ Kep1er หรือว่าจะไปเต้น V Fresh ร่วมกันกับยูจินก็ได้อยากเห็นโมเมนต์แบบนี้เยอะๆเลยซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะได้เห็นความน่ารักนะครับของยูจินแล้วก็ minnie miyeon ที่เต้นร่วมกันแล้วก็มาจบ pose สวยๆสนิทสนมกันมากๆและทั้งสามคนเนี่ยก็มีเคมีที่ลงตัวนะครับบนเวทีเนี่ยตอนประกาศรางวัลตอนที่ไอดอลยังคงขึ้นโปรโมทอยู่ยูจินเนี่ยทุกครั้งที่เห็นไอดอลนั้นคว้ารางวัลมาได้ก็จะแสดงความดีใจแล้วก็เข้าไปทักทายพร้อมกับไปร่วมยินดีด้วยเสมอเลยนะครับก็เป็นความน่ารักระหว่างรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องที่อยู่ค่ายเดียวกันมาเคยเจอกันเคยร่วมงานกันแล้วก็ support กันอยู่ตลอดเวลาเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนๆเนี่ยกำลังพูดถึงแล้วก็ก็ชื่นชมทั้งยูจินแล้วก็ไอดอลกันนะครับใครที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง